ร้อนๆแบบนี้ไปดำน้ำกันดีกว่าทริปนี้กล้วยกับพี่บูมพาไปดำน้ำที่หลีเป๊ะเราบินตรงจากอุดรธานีไปลงที่หาดใหญ่โดยสายการบินไลออนแอร์
ตั้งแต่โควิดเนี่ยไม่ได้บินมาลงหาดใหญ่เลยเฮ้ยรู้สึกว่าวิวบนนี้มันเปลี่ยนไปอะทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้ออกเดินทางนานนะ
ทริปนี้เราใช้เวลาบินประมาณ2ชั่วโมงจากสนามบินหาดใหญ่เราจะนั่งรถตู้ไปที่ท่าเรือปากบาลากันต่อ
มาถึงก็ข้ามละออกจากสนามบินก็จัดข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ไปเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่ นั่งรถประมาณ2ชั่วโมงตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ
เรือที่จะพาเราไปดำน้ำในทริปนี้มีชื่อว่า MV Mariner ค่ะ
ตามกล้วยมาเดี๋ยวกล้วยจะพาทุกคนไปสำรวจเรือกันมาดูที่ห้องหัวเรือกันก่อนเลยห้องนี้เป็นห้องใหญ่แต่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเมาเรือเนี่ยไม่ควรนอนห้องนี้
และยังมีห้องนอนอีก8ห้องซึ่งก็จะนอนห้องละ2คนก็จะมีทั้งเตียงไขว้แล้วก็เตียงคู่แบบนี้ เอาของเข้าห้องนอนจัดเรียบร้อยกันแล้วทีนี้เราก็จะต้องมานั่งฟังบีฟกันก่อนจ้าว่าเรือลำนี้มีบริการอะไรบ้าง
จะดำน้ำหรือไม่ดำน้ำก็มานั่งเล่นบนดาดฟ้าเรือได้นะทุกคนเพราะว่าเขาจัดที่นั่งไว้ให้ชิลๆเลยหรือถ้าอยากถ่ายรูปเล่นนี่เลยจ้าโอ้โหแต่เนี่ยแดดร้อนไปไหมพี่บู
ใครอยากหามุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ย
กล้วยกันแนะนำมุมนี้เลยจ้าแต่แนะนำช่วงเย็นๆแบบที่น้องบีบ๊อบนอนเล่นจะดีกว่านะเช้ามาก็พร้อมลงน้ำกันแล้วซึ่ง dive แรกของเราในวันนี้จะเป็นการพานักเรียนสอบ Open Water กันนะคะแต่ dive สอบเนี่ยทริปนี้ไม่ได้เก็บรูปมาให้ดูกันนะทุกคนมาดูลีลาท่าทางการกระโดดน้ำของแต่ละคนกันดีกว่า ดูลีลากระโดดน้ำกันไปแล้วมาดูปลาใต้น้ำกันดีกว่าแต่เนี้ยไม่ใช่ปลานะ
ทริปเรือของเรา5วัน4คืนดำน้ำกัน11 dive และ dive site ที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนั่นก็คือ Stonehenge Stonehenge หรือกองหินตาลังเป็นกองหินใกล้เกาะตาลังค่ะมีลักษณะเหมือนเสาหินตั้งขึ้นจากพื้นทรายคล้าย Stonehenge และบนแท่งหินเหล่านี้แหละทุกคนจะปกคลุมไปด้วยปะการังอ่อนหลายสีมากเลย
ส่วนตัวนะทุกคนอยากจะเรียกว่าที่เนี่ยทุ่งลาเวนเดอร์ใต้น้ำมากๆเลย
มาดูปลาสวยๆใต้น้ำกันบ้างดีกว่าตัวเนี้ยปลาแทมเป็ดเพื่อนๆรู้จักกันไหม และตัวนี้เลยเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีกับปักเป้าหน้าหมาจริงๆแล้วปักเป้าเนี่ยมีหลายพันธุ์มากเลยนะถ้าเคยดูนีโม่เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักตัวนี้เลยกับปลาโนลี และนี่เลย cuttlefish หรือว่าหมึกกระดอง
เราชอบเวลาเขาว่ายน้ำมากเลยอ่ะพลิ้วๆสวยดี ดำน้ำเสร็จขึ้นมาทุก dive ก็มีอาหารรอทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหิวเลย
ใครอยากดูเรื่องอาหารการกินบนเรือเนี่ยตามไปได้เลยนะกุ้ยทำไว้แล้วอีกคลิปนึง ส่วนห้องนี้เป็นห้องซาลูนค่ะทุกคนเรียกว่าเป็นโรงหนังย่อมๆเลยก็ได้ พี่บูมเนี่ยดู Pacific Rim มา 10 รอบก็จากที่นี่แหละ
นอกจากกิจกรรมดำน้ำแล้วเนี่ยเราก็ยังมีขึ้นเกาะด้วยนะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะไปขึ้นเกาะหลีเป๊ะกันค่ะ แล้วถ้าถามว่าเรามาขึ้นเกาะทำอะไรกัน เชื่อไหมทุกคนว่าเรามาซื้อโรตี
จากจุดที่เราลงเรือเนี่ยจะใช้เวลาเดินประมาณ 20-25 นาทีเพื่อเดินไป Walking Street ค่ะทุกคน
เกาะหลีเป๊ะช่วงที่กล้วยไปเนี่ยยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะทุกคน เงียบมากๆเลย และนี่เลยค่ะหลังจากที่เราได้โรตีกันแล้วทุกคน เหนื่อยไงไม่อยากจะเดินกลับแล้วเราก็ใช้บริการพี่แท็กซี่บนเกาะค่ะ
กลับมาหิวหิวอาหารบนเรือก็เตรียมพร้อมสำหรับเราแล้วทุกคน มื้อเย็นวันนี้เป็นปูนึ่งแล้วก็อาหารทะเล เรื่องกินเนี่ยไว้ใจแม่ครัวได้เลย จัดเต็มให้เราทุกมื้อ บอกเลยว่ากิจกรรมบนเรือของเราเนี่ยยังไม่หมด
สำหรับเพื่อนๆร่วมทริปที่ไม่ดำน้ำเนี่ยก็รับรองเลยว่าไม่เบื่อแน่นอน เพราะบนเรือเนี่ยก็มี paddle board ให้พายเล่นด้วย
จะดำน้ำหรือไม่ดำน้ำก็ไปเที่ยวกับเราได้ แต่ถ้าใครอยู่อุดรหรืออยู่อีสานเหนือและอยากเรียนดำน้ำกับเราก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย กล้วยและพี่บูมมีทริปทั้งในประเทศและนอกประเทศจัดทุกปี
รับรองว่าสนุกทุกทริป จะว่าไป paddle board เนี่ยไม่ได้พายกันง่ายๆเลยนะทุกคน โดยเฉพาะตอนที่ยืนเนี่ย พี่บอสซายืนได้แล้วมาดูพี่บูมยืนกันบ้างดีกว่าว่าจะยืนกันได้หรือเปล่า ขอปิดคลิปด้วยน้องปูเสฉวนกันนะทุกคน
ทริปหน้าเจอกันใหม่มาลดีฟเดือนตุลาคมกันนะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละจ้า